ชนาธิปคาวาซากิฟรอนตาเล่พร้อมโชว์โหดต่อเนื่องหวังบุกซัดกัมบะนำจ่าฝูงต่อโอนิกิลั่นเกมรุกทีมกำลังมาสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปพูดถึงก่อนเกมฟุตบอลเจลีกนัดที่คาวาซากิฟรอนตาเล่และพี่เจชนาธิปจะต้องพบกัมบะโอซาก้าในสุดสัปดาห์นี้เป็นเกมสำคัญสุดๆและเป็นเกมบิ๊กแมตช์อย่าลืมติดตามนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับต้องบอกว่ากระแสตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากทั้งที่ญี่ปุ่นและที่เมืองไทยนะครับในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ผมเชื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปอยู่ตลอดนะครับใน 5 เกมกับฟรอนตาเล่ฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพ1เกมแล้วก็อีก 4 เกมในฟุตบอลเจลีกนะครับซึ่งการปรับตัวของพี่เจชนาธิปก็ถือว่าเริ่มต้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ในเกมสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยฟรอนตาเล่และพี่เจชนาธิปนะครับจะมีโปรแกรมนัดสำคัญนะด้วยการบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้าอีกหนึ่งทีมแกร่งในฟุตบอลเจลีกคือฟรอนตาเล่เนี่ยโอ้โหโปรแกรมเจลีกในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันช่างหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับเจอแต่ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลย4เกมที่ผ่านมาเนี่ยเจอโตเกียวมารินอสเจออุระวะเจอคาชิมะแอตเลอร์ หลังจากนี้เจอกัมบะโอซาก้าเดี๋ยวเจอนาโกย่าเจอเซเลโซนะครับรวมไปถึงซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาซึ่งถ้าเกิดฟรอนตาเล่ผ่านในช่วงระยะเวลานี้แล้วเป็นจ่าฝูงได้เนี่ยบอกเลยว่าติดเครื่องยาวๆนะครับแต่ผลงานในช่วง 4 เกมแรกในเจลีกถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเจอทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะได้ถึง 3 เกมแพ้ไป 1 เกมคือแพ้มารินอสนำเป็นจ่าฝูงฟุตบอลเจลีกอยู่ในปัจจุบันขณะที่พี่เจชนาธิปก็ได้รับความไว้วางใจจากโทรุโอนิกิอย่างต่อเนื่องคลิปนี้จะไป preview นัดเจอกัมบะโอซาก้ากันแต่ก่อนจะไป preview นะครับผมมีสถิติที่น่าสนใจของพี่เจชนาธิปมาฝากคุณผู้ชมกันแบบจัดเต็มและคุณจะรู้เลยว่าพี่เจชนาธิปกำลังดีขึ้นเรื่อยๆกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ตั้งแต่วันแรกจนถึงนัดล่าสุดที่เจอกับ อุระวะเลสเนี่ยพี่เจปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีและจะโดดเด่นมากขึ้นหลังจากนี้นะครับไปดูสถิติกันหน่อยนี่ที่ทางสยามสปอร์ตเอามาให้ดูนะครับ4เกมแรกในเจลีกของพี่เจชนาธิปไปเริ่มที่เกมแรกเลยได้รับโอกาสลงสนามไป 62 นาทีนะครับผ่านบอลไป 33 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 25 ครั้งแย่งบอลสำเร็จ 2 ครั้งบล็อกลูกยิง 2 ครั้งทำฟาวล์ 1 ครั้ง ระยะทางวิ่งเนี่ย 7.25 กิโลเมตร วิ่ง sprint ไป 8 ครั้งเกมแรกเจอ FC โตเกียวเกมนั้นพี่เจชนาธิปเล่นเกมรับหนักไปหน่อยจำได้ไหมทำให้สถิติในเรื่องของการเล่นเกมรับจะดีกว่าในการไปเล่นเกมรุกนะครับแต่พอมาดูแมตช์ที่ 2 ที่ไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยพี่เจมีการจ่ายบอลมากขึ้นที่ 40 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 31 ครั้งลงเล่นเท่าเดิมคือ 62 นาทีนะครับคอสบอล 1 ครั้งเพิ่มเติมขึ้นมาแย่งบอลสำเร็จ 1 ครั้งบล็อกลูกยิง 1 ครั้งทำฟาวล์ 3 ครั้งใบเหลือง 1 ใบอันนี้สถิติของพี่เจแล้วก็วิ่งไป 7.6 กิโลเมตรแล้วก็ sprint ไป 14 ครั้งเห็นได้ชัดว่าเกมที่ 2 เนี่ยพี่เจเริ่มมีบทบาทกับการเล่นเกมรุกกับฟอนตาเล่มากขึ้นถึงแม้จะแพ้ก็ตามนะครับแต่ยังคงทำฟาวล์เยอะเหมือนกัน 3 ครั้งขณะที่เกมที่ 3 ที่บุกชนะคาชิมะแอตเลอร์เนี่ยสถิติน่าสนใจนะครับเล่นไป 62 นาทีแต่เกมนี้พี่เจชนาธิปมีโอกาสยิง 1 ครั้งยิงเข้ากรอบ 1 ครั้งผ่านบอล 40 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 31 ครั้งเท่ากับเกมที่เจอกับมารินอสคอสบอล 1 ครั้งแย่งบอลสำเร็จ 1 ครั้งบล็อกลูกยิง 1 ครั้งฟาวล์ 1 ครั้งแล้วก็ใบเหลือง 1 ครั้งนะครับวิ่งไป 7.5 กิโลเมตร sprint ไป 8 ครั้งสถิติอาจจะไม่ได้ดันขึ้นมามากแต่เริ่มมีโอกาสยิงแล้วนะครับจากนั้นมาดูในเกมที่ 4 ที่พบกับทางฝั่งของอุระวะเรดไดมอนด์จะเห็นได้ชัดว่าพี่เจเนี่ยมีการเล่นเกมรุกกับทีมฟอนตาเล่ดีขึ้นอย่างชัดเจนโอกาสยิงยังคง 1 ครั้งยิงเข้ากรอบ 1 ครั้งเล่นเยอะกว่าเดิมคือ 76 นาทีผ่านบอลมากขึ้นที่ 54 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 46 ครั้งนะครับคอสบอล 1 ครั้งแย่งบอลสำเร็จ 2 ครั้ง บล็อกลูกยิง 1 ครั้งทำฟาวล์ 1 ครั้งใบเหลือง 1 ใบแต่วิ่งไปถึง 9.2 กิโลเมตรและ sprint ไป 16 ครั้งการ sprint เยอะเท่ากับว่าเขาเนี่ยได้ไปเล่นเกมรุกเยอะมากขึ้นคือ timing ของพี่เจชนาธิปเนี่ยเห็นได้ชัดตั้งแต่เกมแรกจะเน้นเกมรับเยอะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีบทบาทในเกมรุกอย่างที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะครึ่งหลังในเกมที่ชนะอุระวะเรดไดมอนด์นะครับผมเชื่อว่าสถิติต่างๆของพี่เจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแน่นอนในเกมนัดต่อๆไปเพราะเจอคู่ต่อสู้ที่เบาลงกว่าในช่วง 4 เกมแรกนะครับก็เป็นสถิติที่มาฝากกันก็โดยรวมแล้วไม่ขี้เหร่แต่จะต้องปรับในการมีบทบาทในเกมรุกกับฟอนตาเล่ให้มากขึ้นแต่ผมว่าสถิติในเกมที่เจอกับอุระวะเรดไดมอนด์ถือว่าน่าสนใจทีเดียวมีความหวือหวาเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะก็เอามาฝากกันจากนั้นนะครับไปพูดถึงเกมที่พี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟอนตาเล่ต้องบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้ากันหน่อยนะครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายเพราะกัมบะก็เป็นอีกหนึ่งทีมดังในฟุตบอลเจลีกนะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังที่ ฟอนตาเล่เจอกับกัมบะโอซาก้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฟอนตาเล่ที่ทำได้ดีกว่านะครับปีที่แล้วเนี่ยฟอนตาเล่ เปิดบ้านชนะ 4-1 และก็บุกชนะ 2-0 รวมถึงชนะในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพไป 3-2 จากนั้นปี 2020 เนี่ยฟอนตาเล่เคยชนะกัมบะ 5-0 แล้วก็ชนะกัมบะอีก 1-0 คือชัยชนะนั้นล่าสุดของกัมบะโอซาก้าที่มีต่อฟอนตาเล่คือต้องย้อนไปปี 2019 ปีที่ฟอนตาเล่ฟอร์มตกลงไปเนี่ยปีนั้นเนี่ยกัมบะชนะได้คือครั้งล่าสุดนะครับแต่ก็ผ่านมา 2 ปีแล้วช่วงนี้ฟอนตาเล่ก็เริ่มกลับมาดีแล้วก็สถิติการออกสตาร์ทของฟอนตาเล่ในฤดูกาลเนี้ยถือว่าโอเคนะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นเลยนะส่วนอันดับของฟอนตาเล่ตอนนี้อย่างที่ทราบอยู่อันดับ 1 มี 9 แต้มชนะ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 7 เสียไป 5 ลูกยิงประตูได้ทุกเกมเลยนะครับสำหรับคาวาซากิฟอนตาเล่ส่วนกัมบะโอซาก้าเนี่ยเขาเล่นไปเพียงแค่ 2 นัด มีอยู่ 3 แต้มนะครับก็มีแพ้คาชิมะ 1-3 ต่อด้วยบุกชนะอุระวะ 1-0 นะครับก็ถือว่าออกสตาร์ทดีกว่าปีที่แล้วนะกัมบะเพราะปีที่แล้วเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของโควิดเล่นงานไปพูดถึงทีมกัมบะโอซาก้ากันก่อนนะครับปีนี้เขาเปลี่ยนโค้ชมาเป็นคาทาโนสกะอดีตเฮดโค้ชโออิตะที่ตะที่ชอบทำแสบกับคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นอย่างมากนะครับ คาทาโนสกะเข้ามาเนี่ยทำให้กัมบะโอซาก้าเป็นทีมที่ต้องบอกว่าวิ่งเยอะขึ้นนะปกติกัมบะเขาจะไม่ใช่สายวิ่งเพราะนักเตะเนี่ยมีทักษะความสามารถเยอะแต่คาทาโนสกะเข้ามาเนี่ยทำให้ทีมวิ่งเยอะขึ้นแต่ต้องเสียนักเตะตัวหลักก็คือโยสุเกะฮิเดกุจิกองกลางตัวเก่งเนี่ย ปล่อยไปให้อยู่กับการ์โกเซลติกนะครับก็ไม่ได้เสริมตัวมากมายเพราะตัวกัมบะเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วตัวหลักๆก็จะมีทาคาชิอุซามินะครับที่เคยมีข่าวกับฟอนตาเล่เลนโดโคสุเกะโอโนเซเกนโชจิเกนตะมิอุระและเกมที่เจอฟอนตาเล่ต้องลุ้นว่าประตูอ่ะเขาหายจากโควิดหรือยังประตูมือหนึ่งเพราะช่วงที่ผ่านมาเขาใช้แต่ประตูมือ2นะกัมบะโอซาก้าประมาณนี้แล้วกันก็เป็นทีมที่ มีระบบที่ดีแล้วก็วิ่งเยอะขึ้นนะประมาทไม่ได้ส่วนฟอนตาเล่เกมเนี่ยได้รับข่าวดีคือเรวตะโอชิมะกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วก็นักเตะที่หายจากโควิดก็มากันเต็มที่แล้วนะครับขาดก็คือเจเซลกับคุรุมายะ2เซนเตอร์ฮาล์ฟที่ยังมีอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ยังไม่พร้อมนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมเนี่ยจากดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของโทรุโอนิกิเขายืนยันว่าต้องคว้า3แต้มจากกัมบะโอซาก้าให้ได้และเขาเนี่ยเริ่มพอใจในเกมรุกของทีมฟอนตาเล่เริ่มพอใจพี่เจชนาธิปพอใจในส่วนของเอียนากะและก็นักเตะอีกหลายๆคนเพราะฟอนตาเล่เป็นทีมที่เกมรุกดีนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเสียประตูเยอะแต่เขายิงประตูในเจลีกได้ทุกเกมเลยนะในช่วง4เกมที่ผ่านมานะครับก็จะมียิงโตเกียว1ลูกยิงมารินอส2ยิงคาชิมะ2แล้วก็ยิงอุระวะ2ประตูนะครับวันนี้โอนิกิยืนยันว่าจะจัดเต็มแน่นอนนะครับเพื่อเก็บ3แต้มและรักษาจ่าฝูงต่อไป พี่เจชนาธิปก็มุ่งมั่นอย่างมากที่อยากจะเอาชนะให้ได้ในเกมนี้นะครับเพราะเขาเนี่ยอยากจะพาทีมประสบความสำเร็จและนำเป็นจ่าฝูงให้ได้ยาวๆจนเป็นแชมป์เจลีกแต่มันก็เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลแต่ถือว่าการเป็นจ่าฝูงในช่วงที่เจอโปรแกรมที่โหดได้ก็ถือว่ามาตรฐานของฟอนตาเล่ยังดูดีนะครับไปดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยผมคิดว่าไม่เปลี่ยนแปลงเยอะสำหรับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ประตูก็จะเป็นจุงซุงระยองแบ็กซ้ายเนี่ยเคียวเฮโนริซาโตะน่าจะไม่ทันเพราะเจ็บในเกมที่ผ่านมาก็จะใช้แบ็กซ้ายอย่างซาสกิลงมาเล่นแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะครับขวายามาเนะที่กลับมาฟอร์มดีอีกครั้งทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมล่าสุดคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นทางฝั่งของยามามุระจับคู่กับโชโกะทานิกุจิเหมือนเดิมนะครับแดนกลางก็ต้องใช้เป็นเคนโตะทาจิบานาดะ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับผมว่ามิดฟิลด์ตัวรุกไม่เปลี่ยนและใช้วากิสกะกับพี่เจชนาธิปแน่นอนถึงแม้ว่าโอชิมะจะกลับมาแต่ผมว่าโอนิกิให้โอกาสพี่เจชนาธิปและวากิสกะเต็มที่คือยิ่งเล่นยิ่งเริ่มเข้ากันนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยก็จะมีปัญหาฝั่งซ้ายว่าจะใช้ใครเพราะว่าโอนิกิเนี่ยเปลี่ยนทุกเกมเลยนะครับฝั่งซ้ายตรงตัวรุกเนี่ยยังไม่นิ่งฝั่งขวาเนี่ยเอนากะหน้าเป้าเนี่ยเป็นเลอันโดดามิเยาเพราะว่าฝั่งซ้ายเกมเนี่ยอาจจะเห็นเทนมิยางิดาวรุ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นเมียนมาลงสนามนะหรือไม่ก็เป็นมาซินโยรอติดตามนะครับแต่โดยรวมแล้วฝั่งซ้ายอาจจะยังไม่นิ่งก็สลับสับเปลี่ยนกันไปก็เป็นเกมที่น่าสนใจถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และ Facebook สยามสปอร์ตนะครับในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนะครับเวลาบ่ายโมงตรงรายการเข้าเที่ยงครึ่งติดตามเกมคู่นี้ผมบรรยายนะคือฟอนตาเล่กับกัมบะเจอกันช่วงหลังเนี่ย เป็นฟอนตาเล่ที่ทำได้ดีกว่าจริงๆแต่พอกัมบะเปลี่ยนมาเป็นคาทาโนสกะเฮดโค้ชที่ชอบมากเวลาเจอกับฟอนตาเล่นี่ไม่ใช่ง่ายๆของโทรุโอนิกิต่างคนต่างรู้แท็กติกและวิธีการกันแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าคุณภาพของฟอนตาเล่เกมเนี้ยยังสามารถบุกไปเอาชนะกัมบะโอซาก้าได้ผมว่าแนวรุกฟอนตาเล่เริ่มลงตัวนะนักเตะหลายๆคนสามารถยิงประตูได้ให้จับตาดูเอนากะชอบมากเวลาเจอกัมบะโอซาก้านะครับและช่วงหลังเอนากะฟอร์มดีมากๆเพราะพี่เจชนาธิปจะเด่นมากขึ้นเพราะกัมบะเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเท่าทีมที่เจอมาในช่วง 4-5 เกมหลังผมว่าพี่เจชนาธิปจะได้โชว์เกมรุกแบบเต็มที่ผมว่ากัมบะในบ้านเนี่ยเขาจะเน้นรัดกุมจะมีพื้นที่ให้ทางฝั่งของฟอนตาเล่ได้เล่นเกมรุกพอสมควรเลยเพราะพี่เจจะโดดเด่นเกมนี้รอติดตามนะครับอ่ะให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้อย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ